สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูบอนไซมะพร้าวนะครับ ซึ่ง ลูกนี้เนี่ยผมรีบกรีดเร็วเกินไปนะครับ ซึ่ง มันก็เริ่มเหลืองตายนะครับกะลาสวยด้วยนะครับ เลี้ยงด้วยน้ำกับดินตมนะครับ ดินโคลนนี่แหละครับ ดินตมนี่แหละครับ นะครับ ก็เป็นหน่อที่ได้มาใหม่ๆ แล้วก็ รีบกรีดไวเกินไปนะครับ ก็ทำให้มันเริ่มเหลืองตายแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ผมจึงบอกว่านะครับ อย่าเพิ่งกรีดนะครับ อย่าเพิ่งกรีดนะครับ แต่ว่าเรามีวิธีแก้นะครับ การที่ เราได้มาใหม่ๆนะครับ เราก็นำไปเลี้ยงก่อนครับ นะครับ หน่อนี้ก็เหมือนกันนะครับกรีดเร็วเกินไปนะครับ อาจจะไม่รอดก็ได้นะครับนี่ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เหมือนผมเลยนะครับ เป็นมือใหม่เหมือนกัน นะครับ ก็ นะครับนำมาเลี้ยงก่อนนะครับถ้าเราจะกรีดนะครับกรีดตรงนี้ได้ครับนี่กรีดตรงนี้นิดหน่อย กรีดฉีกนะครับ เป็นเส้นนะครับได้เหมือนกัน ครับนิดหน่อยได้ครับ แต่ว่าเราต้องเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้น้ำก่อนครับ แต่ว่าอันนี้ผมเลี้ยงด้วยขุยมะพร้าวผสมน้ำครับ ต้องเติมน้ำลงไปด้วยครับ เพื่อเพิ่ม ความชุ่มฉ่ำนะครับ ถ้ามันมีแต่น้ำอ้อยต้อยนะครับ หรือว่าจะมีแต่น้ำเปล่าๆเนี่ย อาจจะมียุงมาไข่นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้อสม.เดินตรวจบ่อยครับ <laughs> ระวังอย่าให้มีน้ำขังนะครับ แล้วก็นำมาเลี้ยงไว้ให้รากของมันเนี่ยออกมาเยอะๆก่อนครับ แล้วค่อยนำไป กรีดนะครับ กรีด นะครับ หมายถึงการกรีดควันนะครับ กรีดควันหมายถึงการกรีดกาบออกนั่นแหละครับ แต่ว่าช่วงนี้กรีดฉีกก่อนนะครับ นะครับ การกรีดฉีกนะครับก็คือ อันนี้ผมเลี้ยงด้วยน้ำครับ ลองดู นะครับ เรากรีดฉีกแบบนี้ได้ครับนี่ครับ เป็นเส้นๆแบบนี้นะ แบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปกรีดควันรอบ เอากาบออกเลยทีเดียวเนี่ย อาจจะเหลืองตายเหมือนผมได้ก็ได้ <laughs> เหมือนผมก็ได้ครับ ซึ่ง ทดลองดูแล้วมัน ไม่ค่อยรอดนะครับ ก็เลยครับแนะนำมือใหม่ครับเอามาเลี้ยงก่อนเนาะเอามาเลี้ยงให้รากของมันออกมาเยอะๆก่อน นะครับแล้วค่อยกรีดนะครับ วันนี้จะมาผ่าลองดูครับเนี่ยหน่อนี้สวยมากครับ หน่อนี้สวยงามมากๆหน่อนี้โค้งดีครับสวยงามนะครับเหมาะกับการทำ จัดการเลยครับนี่ครับ <laughs> เจอหน่อสวยๆไม่ได้ครับนี่หน่อนี้สวยงามมากครับ เราต้องผ่าระมัดระวังครับซึ่ง อาจจะโดนนิ้วมือนะครับเด็กๆห้ามทำตามนะครับ แต่ว่าการทำบอนไซเนี่ย ต้องมือเบาครับมือเบาตั้งแต่การปอกครับ การปอกเนี่ยต้องระวังอย่าให้มันโดน กะลานะครับเดี๋ยวกะลาแตกกะลาบินเนี่ยไม่สวยครับ ต้องถนอมกะลานิดนึงนะครับ ครับอาจจะปอกช้าหน่อยเพราะว่า นะครับ กลัวโดนยอดโดนหน่อโดนรากมันจะมีรากข้างในครับระวังโดนราก รากของมันเนี่ยเต็มข้างในนะครับข้างในเนาะ ครับแต่ว่าถ้ารากขาดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็จะงอกใหม่ แต่เราก็นึกเสียดายเสียดายนะเสียดาย รากขาดนะครับ อันนี้ก็ระวังหน่อยเนาะนะครับนี่ก็ นะครับ นะครับ กะลาบินกะลาแตกก็ไม่สวยอีกนะครับ <laughs> ครับ ต้องใจเย็นนะครับ ตั้งแต่การปอกการกรีด การเลี้ยงเนี่ยต้องมีสมาธิขั้นสูงเลยครับ ครับผิดพลาดครั้งเดียวนี่ตายเลยนะครับ นะครับหน่อนี้สวยงามมากครับหน่อนี้โค้งดีนะครับ โค้งดีใบสวยครับ นะครับก็ การทำบอนไซก็คือการ ทำให้มะพร้าวแคะนะครับก็คือ เราต้องกรีดนะครับถ้าเราไม่กรีดเนี่ยมันจะสูงนะครับ ครับ ข้อดีของมะพร้าวเนี่ยนะครับบอนไซมะพร้าวเนี่ยครับก็ ช่วงแรกๆมันจะดีช่วงโชว์กะลานะครับ หลังๆไปกะลาจะหลุดนะครับ แต่เราสามารถต่อกะลาได้โดยการทากาวร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ต่อก็ไม่เป็นไรนะครับโชว์รากโชว์ ลำต้นโชว์ใบแท้นะครับ รอใบแท้ นะครับ มะพร้าวลูกนี้น่าจะยังไม่มีรากนะครับซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะผ่าแล้วก็โดนรากขาดแล้วป่านนี้ครับอันนี้น่าจะรากไม่เยอะนะครับ นะครับก็ อ้าวมีรากไม่มีรากครับไม่มีราก อ๋อสงสัยมันจะเป็นแบบ รากยังไม่เยอะนะครับเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าหน่อแบบนี้เนี่ยมันรากยาวแล้วนะ เนี่ยครับก็ มาดูกันมาลุ้นกันจะมีรากเยอะไหม ระวังหน่อขาดนะครับ <laughs> มาลุ้นกันเลยนะครับโอ้โห สงสัยจะรากเล็กๆนะครับ แต่ทำไมหน่อมันยาวๆนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีอาหารอยู่ในมะพร้าวนะครับมันมีน้ำมะพร้าวมีเขาเรียกจาวมะพร้าวเนาะมีกะทิมีอะไรต่างๆมีสารอาหารอยู่ในกะลาอยู่เนาะ มันก็เลยไม่ตายครับ นะครับจริงๆรากตรงนี้ยังไม่ออกอาหารหากินครับ ยังหาอาหารไม่ได้ครับนี่ครับ โอ้มีรากนิดเดียวครับรากไม่เยอะ รากไม่เยอะนี่นิดหน่อยนะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ จัดทรงง่ายครับนี่ครับก็เอาไปทำทรง ก้นมดหรือว่าทรง ก้นกระดกนะครับได้เหมือนกันนะครับ ที่เห็นในขวดน้ำนะครับที่เอาเลี้ยงในขวดน้ำเนี่ยนะครับก็คือการล่อรากนะครับก็คือทำให้รากออกมาเยอะๆก่อน แล้วค่อยเอารากไปโชว์นะครับ ตรงนี้สามารถกรีดได้ครับนี่ครับกรีด นิดหน่อยได้นะครับกรีดเปิดยอดนะครับ นี่ครับ กะลานี้ถือว่าสวยครับนี่หน่อสวยครับหน่อโค้งดี นะครับ นะครับก็ ว่างๆก็มาหาทำนะครับบอนไซมะพร้าวนะครับมันแปลกดีเนาะ นะครับราคาดีด้วยนะครับนี่ครับ อันนี้เราสามารถกรีดได้ครับนี่กรีดเส้นใยออกครับ เส้นใยแล้วก็กาบของมันนะครับ มันจะทำให้มะพร้าว สูงโต นะครับสูงโตยาวนะครับต้นยาวต้นสูงนั่นเองซึ่ง เราต้องกรีดออกนะครับแต่อย่ากรีดคว่ำแบบนี้นะครับแบบนี้เอาไว้กรีดตอนโตครับ <laughs> ตอนเล็กๆอย่าเพิ่งกรีดครับผมกรีดแล้วตายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เล็กๆอยู่เนี่ยเราก็กรีดฉีกๆครับนี่กรีดแบบฉีกๆฉีก ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ยาวๆนะครับ กรีดฉีกได้นะครับ แต่อย่ากรีดรอบนะครับ แต่อย่าคว่ำนะครับ อย่าคว่ำมันนั่นเอง นะครับ ก็ หน่อมันยังเล็กอยู่เนาะนะครับ ขึ้นอยู่กับหน่อครับ บางหน่อก็สมบูรณ์นะครับกรีดตอนนี้ก็ได้เลย แต่ผมไม่แนะนำหรอก <laughs> ผมทำแล้วตายครับกรีดคว่ำนะครับ แบบกรีดแบบนี้เอานะครับกรีดฉีก ฉีกเอานะครับ นี่ฉีกแบบนี้เลย กรีดผ่าแล้วก็ฉีกนะครับ กาบมันนะครับ กาบและเส้นใยนี่แหละครับ ทำให้มะพร้าวสูงลิ่วนะครับ จากนี้ครับเราก็นำไปเลี้ยงครับ เลี้ยงด้วยน้ำ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดู ซึ่งหน่อแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆครับนี่ครับ ก็ อันนี้เอาน้ำฉีดครับ ยังไม่ได้ทาแลกเกอร์ครับ <laughs> มันเงาน้ำครับ ครับ สวยงามครับนี่ครับ วิธีการเลี้ยงของผมนะครับ ก็จะใช้ ขุยมะพร้าวกับน้ำครับผสมกันเลย นะครับ ก็จะใส่น้ำเยอะๆหน่อยนะครับนี่ครับก็ นี่อันนี้ลองทำแบบนี้ลองดูครับนี่ อันนี้หน่อผ่าวันนี้ครับ สวยงามนะครับ ซึ่ง การเลี้ยงนะครับก็ ต้องรอให้รากมันเยอะๆนะครับ ถึงจะสวยนะครับ ตรงนี้ครับจะใส่น้ำลงไปครับ จะใส่น้ำ ผสมกับขุยมะพร้าวครับ ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ น้ำครับจะอยู่แค่ตรงนี้ครับนี่ครับ มันจะล้นออกตรงนี้เนาะ ครับ นี่ น้ำจะถึงแค่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะชุ่มฉ่ำไปหมดเลย เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยครับ มันจะซับน้ำนั่นเอง ครับ มันจะซับน้ำจนถึงด้านบนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำจะอยู่แค่ครึ่ง ตรงนี้นะครับ น้ำแค่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะฉ่ำไปหมดเลย นะครับ มันจะซับน้ำขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้จะชุ่มเลยนะครับจะชุ่มๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะเปียกไปด้วยครับนี่ครับ ก็ ลองไปทำดูนะครับ เป็นวิธีการเลี้ยง มะพร้าวนะครับมะพร้าวบอนไซนะครับ ก็เป็นการทำต้นมะพร้าวให้มันแคะ ให้มันเตี้ย แล้วก็โชว์รากโชว์กะลานะครับ การทำ แบบนี้ มีมาตั้งแต่ อินโดนีเซียนะครับ แถวบ้านเราก็เล่นกันเยอะครับ แถวภาคใต้นะครับอำเภอทับสแก ก็มีงานจัดประกวดงาน ประกวดบอนไซมะพร้าวนะครับ อันนี้เราฉีกได้ครับนี่ฉีกได้เลยนะครับ ซึ่ง ฉีกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอีก 2-3 วันจะงอขึ้นแล้ว เดี๋ยวยอดจะตั้งขึ้นแล้วนะครับ สวัสดีครับ